อ่ะใส่ละโอ้สวัสดีครับท่านผู้ชม นี่ วันนี้เอารถมาต่อภาษีนะครับ เมื่อกี้นี้นะครับ ไปเข้าปั๊มไปไปเข้าปั๊มนะครับ ไปถามแม่ค้าปกตินี่ก็อยู่ที่นี่นานนั่นแหละเดี๋ยวจะได้บอกลูกบอกหลานอยู่ ทางหนีผีไง <laughs> ผมก็มาต่อทะเบียนประจำเลยแต่ผมไม่รู้ว่าทางหนีผีอยู่ตรงไหนนะครับไปเจอทางหนีผีนะครับ โอ้ย เข้าหลังขนส่งนะครับ ผีเยอะนะครับก็เลยเนี่ย ซื้อทะเบียนรถตัวเองนี่แหละ
ถามเลขได้ไหมผีเยอะ
โอ้ผีเยอะมีคนมีมีมีคนบอกว่า
ว่าถามก็สิบอกสี่เก้ายังไง
อ๋อตัวไหนตัวไหน
สี่เก้าเสือสี่เจ็ดสี่เก้า
สี่เก้าเห็นปะ
แม่นเลขอันที่งู
ขออนุญาตด้วยครับ
เอองูนี่เพิ่นเสือเอา
งู
หันออกแต่ซื้อตัวละหลาย
งู งูเข้าบ้านงูเข้าบ้าน
งูสิงอย่างดีเด้ตัวต้องแขน
อาดงูสิงเข้าบ้านเลขที่
เออเลขที่เพิ่นสี่
สี่เก้า
สี่เก้าแต่ว่าเพิ่นมื้อแลงมาเพิ่นมานอนฝันผู้เฒ่าบอกว่า มันบอกดอกสี่เก้าเรื่องบ้านมึงน่ะมันจะออกสี่เจ็ดนะ
สี่เก้าสี่เจ็ดแต่ว่ามีคนให้เลขสี่เจ็ดบ่ต้องกลับเดิมงวดนี้ห้ามกลับสี่เจ็ดสี่แปด
แม่น เขาซื้อเบิ่งเลยตื่นให้ซื้อได้ไหม
เอาเขาให้ตัวเดียวเนาะ
อืม
เพราะนี่เขาให้สี่เจ็ดบ่ต้องกลับเลย
เออเขาให้ตีสี่เจ็ดตัว
เออคือได้แบบเนี้ย
อืมบ่กลับเลย
ซื้อเบิ่ง
เขาจังว่าดังแข่ง
เออ
ข่อย
กัน
สี่เจ็ดสี่เก้า
ซื้อแล้วล่ะว่าก็ข่อยสิว่าข่อยบ่
เอาผมถามในว่าสองสามมันออกบ่งวดนี้
บ่
บ่ออก
คันคนตายก็คันคนตายใส่รถคันนั้นคือบ่ออกอันนี้คือตำราหลวงพ่อบรรทุกไปอีหลี
บ่ออก แม่นบ่
สิออก
อีหลี
มันสิออกงวด
เจ็ด
ใครตัวมันบ่ออกงวดหลัง
หลัง
แต่ว่าผมมักเลขตัวเก่าอยู่เด้งวดนี้
มันสิบ่ออกกันเลขกันเพิ่นสวรรคตที่สิบ
ห้าห้าหก
สิบสามเลยเนาะ
สิบ สิบสามแม่นสิบสามสิบสามผมซื้อ
เออสองสามมามันลดลงมาสิบสามเด็ก
สิบสามผมซื้อแล้วโอ้คิดอยู่กันเลยผมสิบสามผมซื้อแล้ว
เออ
ศูนย์
ผมซื้อแล้ว
เพราะ
สาม
สิบสาม
ว่าสองสามมันดังเนาะ
ก็คือ
สี่เก้าเป็นบ่
แหนสี่เก้าสี่เจ็ด
สี่เก้าสี่เจ็ด
เลขบ้านสี่เก้าแต่เพิ่นเอิ้นบอกสี่เจ็ดขึ้นดันซ้ำงูเขาย่ามมือเช้ามือแรงมาเพิ่นฝัน
นั่น อ๋อ
นางฮาโซงูสิงเขามันโตอีหลีเด้
สี่เก้าสี่แปด
แม่นเนี่ยเนาะตาเนาะซื้อแล้วล่ะ
เจ็ดสี่แปดเจ็ดเจ็ดสี่แปด
อ๋อ อยู่ทางอยู่ทางไหนเนาะเนี่ยเนาะขออนุญาต
น่าเชื่อ
โอ้อยู่หน้าเสือกอยู่ไกลๆกันนี่นะครับหน้าเสือกกับชุมพล
บ้าน เอออายุอั่น อยู่บ้านกับใต้สนามวัวนั่นน่ะ
โอ้ไอ้เราก็เพชรบ้านอยู่หน้าเสือกนั่นแหละเพิ่นไปสร้างบ้านใน เอ้าแต่ว่าเลขนี้เลขสองหนึ่ง
มื้อนี้ล่ะเฮาสิได้นำกันตัวนี้ล่ะสี่เก้าสี่เจ็ดมันบ่ได้ดอกสองสาม
อืม สี่เก้าสี่เจ็ดวันทีผีโอ้เขาบอกว่าไม่ออกสองสามนะเขาบอกถ้าเกิดใครไม่อยากเสียเงินอย่าไปซื้อสองสามท่านผู้ชม
ซื้อสี่เก้าอย่างนี้ก็สี่เจ็ดเนี่ยว่ะ
ไอ้สี่เก้าแต่ว่าผมมักหาเก้าได้ผมมักเลขตัวเก่าแต่ว่าผม แม่ค่ะสี่เก้า
อยู่บ้านหลังหาสิบเอ็ด
สี่เก้าห้าเก้าอยู่ใกล้กัน
บ้านหลังหา
กับเลขตัวนี้ล่ะหมู่นี้ล่ะ
เอาข่อยสิเสื้อเจ้าเด้อถ้าถือรางวัลสิบสองล้านข่อยจะไปตามหาเจ้าจังไส
อืมบ่ถือก็แล้วไปตัวเฮามักซื้อเนาะ
เอาเอาสี่กับสี่สี่นี่แหละเอานี่เอาแต่มีมีตัวเดียวมันบ่
สองใบจ้าเลขชุดสิบสองล้าน
เดี๋ยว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 สองพันโอ้ยเอาดึงไม่หรอมันก็มานั่นแหละอื้ออย่าเปลี่ยนใจหลายแท้
เอออืมซื้อง่ายถือง่ายเอา
ซื้อง่ายถือง่าย
โอ้ยแม่ค้าเจ้าก็บอกคือเนาะซื้อง่ายถือง่ายเนาะอันนี้อ่ะสี่เก้าเดี๋ยวข่อยสิไปนำหาเจ้าเด้อเจ้าถือรางวัลที่หนึ่งอยู่อยู่หน้าเชือกกันบ่
อยู่บ้านกระต่ายยังวะ
บ้านกระต่ายท่านผู้ชมเดี๋ยวอยู่บ้านกระต่ายนะครับ
บ้านสนามงัวน่ะว่าบ้านแม่หลอดอยู่ไสวางแต่
โอ้บ้านกระต่าย เดี๋ยวไปถามหาตาม
เออบ้านแม่หลอดอยู่ไส
บ้านแม่หลอด
งู งูเข้างูสิงใหญ่เข้าบ้านนะครับ งูสิงใหญ่เข้าบ้านนะครับ งูสิงใหญ่เข้าบ้าน
คันบ่ถือกันแล้วไปว่าเฮามักถือเนาะ
คันบ่ถือกันแล้วกันทุกคนมักเลย
บอกกันบ้างเนาะ
เออ แต่ว่ามีแต่คนบอกว่าสองสามไม่ออกนะท่านผู้ชมมีแต่คนบอกสองสามไม่ออกเลย เออเอาออกไม่ออกเดี๋ยวรู้กันเนี่ยนี่ผมก็มาเอาโชคนะขับรถหนีผีนะครับขับรถหนีผีเมื่อกี้นะครับ ผีเต็มถนนเลยนะครับ <laughs> ขับรถหนีผี
ข้างนี้น่ะข้างนี้ลงไปปุ่นข้าง
ผีเต็ม เออ พอดีไปไปถามแม่ค้านะครับ
นี่ออกมา
มาบ่อย แต่ว่าพอดีวันนี้รู้รู้จากทางหนีผีแล้ว
ลงบอล แยกไฟแดงก็ลงแยก
<laughs> เดี๋ยวต้องไปบอกคนแถวบ้านว่าทางหนีผี
มันสิมีออกมาอย่างที่
แม่นี่มาวัดนี่
เออ ก็เลยไม่ได้รอนานนะครับ โอเค
ใช่
ทะเบียนรถผมสองพัน
พ่อใหญ่เนี่ย แล้วถามอยู่เรื่องมาไปกับพี่แล้วค่ะ
สองพันหนึ่งนะครับ ผมก็เลยเอาเลขสองหนึ่งนะครับสองหนึ่งแล้วก็
ทางคนขีดจังสิละ
ไฟแดงของหันน่ะ
เลขอันนี้แหละ
เออ
นี่
มองเขาผ่านมามันสิอยู่ใต้
ไฟแดงคือแยกนั่นแม่
เอา
ต้องถามเอาแถวนั้น
สี่เก้าสามสี่เก้าท่านผู้ชมรวยๆเฮงๆนะครับไปแล้ว
แต่ทางลงที่หลอกลงมองไหน
ทางลงอยู่ซอยน้อยๆนั่นลงไปเลย
แต่ว่าบอกสองสามไม่มานะ